สนองนโยบายอยู่บ้านเพื่อชาติ คุณแม่ยังสาวโบชญาดาและสามีแบงค์กฤชพล ก็เลยถือโอกาสจัดงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดให้ลูกชาย อชิ อชิรวัตรอายุครบ 17 ปีที่บ้านตัวเอง นอกจากนี้ยังถือโอกาสเดียวกันเชิญอดีตสามีฟลุ๊คเกริกพล พ่อของอชิ และภรรยา นาตาลีเจียรวนนท์เลี้ยงแสดงความยินดีที่ทั้งสองเพิ่งแต่งงานกันอีกด้วย
ส่วนบรรยากาศบนโต๊ะอาหารนะคะ ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและอบอุ่น ถึงแม้ฟลุคและโบ พ่อแม่ของอชิจะแยกทางกันไปแล้ว แต่ก็ยังมอบความรักให้แก่ลูกชายอย่างเต็มที่ค่ะ โดยสาวโบก็เผยว่าทั้งโบและฟลุค คุณลีพี่แบงค์นั้นเป็นคนที่เข้าใจความรักในครอบครัว ทุกคนเหมือนกันก็คือรักอชิและให้ใจ 100% ทุกคนมีความสุขเมื่อได้อยู่ด้วยกัน หน้าที่ของสามีภรรยาแม้จะหมดไป แต่หน้าที่ของพ่อแม่ไม่มีวันหมดอายุ
นี่จริงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราข้ามมาอีกหนึ่งคนค่ะ กับนักร้องสาวคนนี้นะคะ น้องหวายค่ะ ปัญญริสาค่ะ ที่เมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของเธอ เธอก็จัดแบบว่าแฮปปี้กับครอบครัว แถมยังมีเซอร์ไพรส์จากแฟนหนุ่ม เรียกว่าบรรยากาศแสนจะอบอุ่นเลยล่ะค่ะ และ ปูปรายานะคะเธอเพิ่งเกิดไปเมื่อ 28 มีนาคมที่ผ่านมา เธอก็โพสต์รูปภาพทำกิจกรรมเด็กๆในโครงการ UNHCR สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ พร้อมข้อความภาษาอังกฤษประมาณว่า สำหรับวันเกิดในปีนี้สิ่งเดียวที่ขอก็คือ อยากให้เราเรียนรู้และผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ไปด้วยกัน ทุกชีวิตมีคุณค่า หวังว่าในที่สุดจะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ